ครับราดหิน ราดหิน แฟดดีเหลือเกิน ราวไฟด้วยนะครับ เอาหินมาลงเหรอ เอาลงดิ ไอ้เหี้ย สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องลิฟสายมันครับอ่ะมาต่อที่ EP ที่ 4 ครับ เทหินครับราดหิน ราดหินคุกราดหินคุกเว้ย ช่างยุทธหนองโพส่งเข้าประกวดครับไม่เคยขัดจัดให้ตลอดครับ อยู่ที่งานบุญกฐินสามัคคีวัดเขาค่างอำเภอโพธารามครับ จังหวัดราชบุรี เจอคันแรกเลยครับเปิดมาก็โดมิเนเตอร์500ครับ อ่ะ สายเก็บกู้ครับ <laughs> สายเก็บกู้หินคุก นี่ อ่ะ หินเริ่มมาแล้วครับ EP ที่ 4 พาชมรถ เทหินคลุก คันที่ 2 เป็นล็อกกี้ น่าจะยังหาที่เทอยู่ เริ่มเทเป็นคันที่ 2 ครับหินคุกครับ น่าจะราดยาวเลย อัดมาเต็มรถครับโอ้โห สายบุญราชบุรีนี่มันสุดจัดทุกคันเลยนี่จะคันแดงๆเลยฮะ นี่ นี่เป็นหินละเอียดนะครับ กระบะคันที่ 3 ครับเทหินครับ นี่กระบะยังติดครับผมบอกให้ แต่หน่อยแต่ หน่อย มาทรงญี่ปุ่นเลย ดำแล้วครับหินคุกอีกหนึ่งรถครับ EP ที่4นี่ รถหล่อๆสวยๆเนี่ยเยอะมาก หกล้อเล็กครับ นี่สุดหล่อเลยนะ หล่อมาก อ่ะมาดู NQR ครับลาดหินคุกกันหน่อย อยู่กับ EP 4โอ้โห EP 4ก็ไม่แพ้ EP 3นะ มาดู NQR ลาดหินคุกกันหน่อยครับ มาถึง ขั้นตอนสุดท้ายแล้ว ไอ้ โอ้ไม่ลาดเลยกองเลยนะ โอ้ลาดอยู่แหม เอ้ยเอาหินมาลงเหรอ เอาหินมาลงเหรอ เอาลงดิ ไอ้มอไซค์เดี๋ยวดูมอไซค์เทหินบ้าง เอ้ยมันจะไปไหนของมันวะ โอ้ไอ้เหี้ย ของแท้ เดี๋ยวมาดูนี่มาดูนี่เอ้า ไอ้เหี้ย สร้างคอนเทนต์อีกแล้วเอาแมคโครเปล่า เอา แอดช่วยดันครับ เรียบร้อย อ่ะ คันที่เท่าไหร่แล้วครับเนี่ย หินคุกในคันที่เท่าไหร่แล้วน่าจะประมาณคันที่5ที่6แล้วนะครับ เอ้าหินสวยมากเลย ดูว่ะ ซูมิโตโม่130ครับ เกียร์ช่วยหน่อย รถไถเก็บงาน รถไถเก็บงานดินอยู่นะ แต่ดินยังไม่หมดนะครับ เอ้ยคันนี้อะไรอ่ะ นี่งานบุญก็พระเอกกับรถไถครับที่ งานบุญเป็นพระเอกนะพระเอกเลยก็แมคโครกับรถไถครับรองลงมาก็จะเป็นสายบรรทุกครับ ไม่ว่าจะเป็น6ล้อ10ล้อครับพระเอกหมดกัน งานบุญขาดไม่ได้เลยคือแมคโครกับรถไถนะครับเป็นพระเอกของงานเลยนะรองลงมาก็จะเป็นสายบรรทุกครับ6ล้อ10ล้อครับเป็นพระเอกเหมือนกัน โอ้โห อ่ะเดี๋ยวมาดูทีมงานเพชรบุรีครับ เดี๋ยวมาดู6ล้อเพชรบุรีหน่อย นี่145เด็ดเด็ด ออกจากบ่อเกียร์2นะคันนี้ นี่รอวะล่ะ ยังรอเลยนะครับตอนนี้ เสียงท่อโคตรโหดครับ อ่ะ ทีมงานเพชรบุรีเริ่ม ขยับแล้วครับ จะเทหินแล้ว วันนี้เพชรบุรีก็มากันเยอะอยู่นะ ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ นี่ครับ หินคุก อู้ ดูระบบเบรกครับ คือเนียบมากๆเลยนะครับ ของช่างเล็กบางแพ ลาดยาวๆครับ นี่ กระดกหน่อยพี่กระดกหน่อย <laughs> เนี่ย โอ้หินสวยเลย ยังไม่หมดเอาอีก หมดไปอีกหนึ่งคันครับ ทยอยออกมาครับ น่าจะเป็น EP ที่ 4 EP สุดท้ายแล้วนะ โอ้กระบะมีเนียมคันนี้สวยงามมากนะครับ คันนี้น่าจะเดินทางมาไกลนะ เดินหอบเชียว สงสัยเหนื่อย เราให้ดูบั้นท้ายครับ โอ้โห มีหัวลำโพงด้วย สงสัยลากลูกครับ อู้ได้ยาวอยู่นะคันนี้ ได้ไกลอยู่ แหมกระบะสวยดีครับ หัวสวยด้วยนะครับ ล็อกกี้ระบบเบรกจาก ช่างเล็กบางแพ นี่ สายดันเราก็เก็บครับ เก็บงานนะครับ พระเอก มาอีกหนึ่งครับหิน โอ้โหท่อเสียจากช่างติ๊กโพธารามครับ ให้ฟังเสียงเลย โอ้โห อุ้ย เฮ้ยนี่มันเครื่องเท่าไหร่วะเนี่ย มันโหดแท้ล่ะ อู้รถเยอะครับ ฮะ เรื่อยๆครับเรื่อยๆครับสำหรับหินคลุก อุ้ย หินละเอียดมากครับหินละเอียดดีเลย สวยงามมากเลย ทีเด็ดของงานครับทีเด็ดของงานลาดหินด้วย เจ้าหน้ายาวครับ อุ้ย คุณตลบเลย สวยมากนะครับคันนี้ แต่งได้ลงตัวเลย หน้าฝนนี้ไม่ต้องกลัวครับไม่มีติดลมแน่นอนครับ หินคุกเยอะขนาดนี้ ผมนึกว่าประมาณ30 เซนอะ รอลงหินหมดเลยนะครับเนี่ยโอ้โหเยอะมาก อันนี้เสียงลั่นๆเลยครับ ทีมงานเพชรบุรีครับ ลงไปน่าจะประมาณสัก4 คันละ เสียต้อมนำทีมครับ แฟดดีเหลือเกิน ได้ใจท่านผู้ชมเลยงานนี้ นี่มาดูพี่ล็อกคันนี้ครับ สีน้ำเงินโอ้โห สวยงามมากเลย ราวไฟด้วยนะครับ 3 ชั้นครับ หล่อเว้ยเฮ้ย รอวะ ชอบเลยครับ นี่ใครอยากได้แนวแต่งล็อกกี้สวยนี่เลย คันนี้สวยงามนะ นี่กระบะมีเนียมทั้งใบเลยครับ อ่ะโอเคครับท่านผู้ชมครับก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องลิฟให้ด้วยนะครับ ก็ทั้งหมด 4 EP นะครับสำหรับงานบุญ กฐินสามัคคีถวายหินคุก นะครับ แล้วก็ถวายดิน หินนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทั้ง 4 EP ด้วยนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับ